ตาเรียกผมได้ไหมอ่ะ
อ่าไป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 ด้วยกัน
เอาตาตาเรียกผมไม่เอาขอได้ไหม
เออไปไปไป เออไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่
ไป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 เอาไปไปไป
ไม่ตาตาเรียก
ให้ไหม
ไม่ตาตาเรียกผมอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับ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  ทำอะไรเนี่ย
ไปที่เดิมเลยไปที่ตัวเองที่สีเหลืองเลยค่ะ ความเลย
เออ
กี่วินาทีพี่ เลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามดีๆสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามสิบเจ็ด
เหนือเหนือเท่าไหร่คะ
สามสิบเจ็ด
เหนือเหนือสามสิบเจ็ดค่ะสามสิบเจ็ดหรอสามสิบเจ็ดหรอคะ บาชิ สามสิบเจ็ดครับปุ้น สามสิบค่ะโทนี่
สามสิบหกครับ
สามสิบหกค่ะอเดล เท่าไหร่นะคะสี่สิบค่ะชิต้าสามสิบห้าครับสามสิบห้าค่ะ โอเคเด็กๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็กอดหนึ่งทีด้วยค่ะกอด
ขอบคุณครับ
แล้วกลับไปที่เดิมเลยค่ะลูก
เก่งมากเก่งมาก
แต่ผมเซ่ผมทำได้กัน
เยี่ยม